Happy, happy, happy life. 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 สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไป โอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้ เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีพบกับหมอแก้มโคโค่รหัส ห้าร้อยโฮโรเวอร์โหราศาสตร์ไทยราศีจักรมาดูกันสิว่าราศีลัคนาเสน่ห์แรงเหลือหลายแถมวาจาเป็นทรัพย์ดูสิว่าเป็นราศีใดนะจ๊ะช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้ฝากเลยข้าวมันไก่ฉีกกลิ่นหอมน่ารับประทานเหลือเกินช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขคุณผู้ชมคะ การปิดไฟเพื่อโลก ไม่ใช่แค่ความสุขของเราเท่านั้น แต่ยังหมายถึงความสุขของคนทั้งโลกด้วยค่ะเพราะว่าวันนี้รีดจะพาแฟนๆรายการของรีด ไปรู้จักการร่วมกันปิดไฟเพื่อโลกในกิจกรรม Earth Hour กันค่ะ
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศี สนับสนุนโดย คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะเรามาพบกับรายการ Happy Life กับคุณหรีดนะคะพอพูดถึงวัยเกษียณอายุหลายๆคนจะกลัวหลายคนรู้สึกเหงาหลายคนรู้สึกเคว้งคว้างแต่เชื่อไหมว่า เวลานะคะที่เราวางแผนถ้าเตรียมตัวรับมือเอาไว้ให้พร้อมวัยเกษียณจะกลายเป็นวัยที่เกษียณสุขจริงๆสำหรับทุกคนแน่นอนค่ะวันนี้วาไรตี้ดีๆคุณหรีดจะมาฝากให้กับแฟนๆผ่านรายการ Happy Life กับคุณหรีดเริ่มกันตั้งแต่ช่วงแรก Lucky Meal สุขภาพกับราศีมาพบกับหมอแก้มโคโค่รหัส ห้าศูนย์ศูนย์ ฮอโรเวิลด์เป็นโหราศาสตร์ไทยราศีจักรนะคะ อาจารย์แก้มสวัสดีค่ะอาจารย์แก้มคะลัคนาราศีใดมีเสน่ห์แรงเหลือหลายแถมมีวาจาเป็นทรัพย์จ้ะ
มีสี่ลัคนาราศีด้วยกันนะคะ ลัคนาราศีเมษค่ะ ลัคนาราศีเมถุนค่ะ ลัคนาราศีกันสุดท้ายที่สุดคือคนลัคนาราศีกุมค่ะ เรามาเริ่มกันที่ลัคนาราศีแรกเลยนะคะ คนเมษอีกแล้ว คนเมษที่เกิดระหว่าง สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ
ค่ะ
ดาวศุกร์นอกเหนือจากเป็นดาวการเงิน แล้วยังเป็นดาวความรักคู่ครองร่วมเรือนกับดาวอังคาร ดาวประจำตัวตัวเองอยู่ในภพ ราพะส่งอิทธิพลให้คนโสดเสน่ห์แรงสุดๆเลยค่ะคุณจะมีคนเข้ามาให้เลือกนะคะและตัวคุณก็บริหารเสน่ห์เก่งยังไม่เลือกใครในตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
เลือกให้ดีนะเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอคนรักที่ดีเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะย้ำว่านอกเหนือจากความรักจงทำตัวให้สวยเข้าไว้รักตัวเองให้มากเพราะคุณจะมีโชคลาภเข้ามาอีกด้วยแถมด้วยการที่ไปพูดอะไรผู้ใหญ่ก็เมตตาเอ็นดูค่ะและอิทธิพลของดาวนั้นส่งผลให้คำพูดการเจรจาสื่อสารของคุณดีมากทำอะไรในช่วงนี้ค้าขายต้องการสิ่งใดได้ยอดได้เป้าได้ดั่งใจคนต้องการแอบกระซิบว่าทำงานประจำ
อืม อืม
ต่อรองเงินเดือนได้มีโอกาสขึ้นเงินเดือนค่ะ ลัคนาราศีต่อมานะคะคือคนลัคนาราศีเมถุนค่ะคนที่เกิดระหว่าง สิบห้า มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะคนเมถุนนั้นดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะค่ะร่วมเรือนกับดาวอังคารส่งผลให้ตัวเราเองอ่ะมีความเจ้าชู้นิดๆตามนิสัยดาวเราทราบกันอยู่แล้วว่าดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรักดาวศุกร์เป็นดาวแห่งเสน่ห์ดาวอังคารนิสัยดาวเขาจะมีความเจ้าชู้กลุ่มกิ่มคุณก็จะมีความเจ้าชู้นิดๆตามดาวเช่นกันเสน่ห์แรงสุดๆแค่นั้นยังไม่พอนะคะพูดจาโน้มน้าวใจคนได้เป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับคนลัคนาราศีนี้ค่ะรักความโสดขอดูไปก่อนค่ะจะมีทั้งคนที่เข้ามาจริงใจกับเราค่ะกับคนที่เข้ามาเบียดเบียนเราเลือกให้เป็นแต่เลือกให้ดีนะอันนี้เลือกให้ดีเลยต่อมานะคะมาที่ราศีที่สามกันเลยดีกว่าค่ะคือคนลัคนาราศีกันค่ะคนที่เกิดระหว่าง
อืม อืม
สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลาคมค่ะดาวพุธดาวประจำตัวของคุณโคจรเข้าสู่ปัตตนิคู่ครองค่ะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเจอคนรักที่นิสัยคล้ายๆกันเคมีเข้ากันแบบสุดๆเพิ่งรู้จักกันแต่เหมือนคบกันมาสิบปีเลยก็ว่าได้ค่ะและคนกันเนี่ยใครคุยกับคุณในช่วงนี้นะติดคุณงอมแงมเลยเพราะคุณอ้อนเก่งค่ะแถมคุณพูดเป็นจะให้ใครเปรย์คุณแบบไหนยังไงค่ะยังไม่จบยังไม่พอการเงินของคุณสะดุดอยู่เพราะดาวการเงินคุณเข้าอริดาวเดินไม่ดีนะแต่คำพูดวาจาและ
จะช่วยคุณได้อืม
ใช่จะทำให้ช่วยคุณได้เพราะมีคนรอเปย์อยู่ค่ะลัคนาราศีสุดท้ายนะคะคือคนลัคนาราศีกุมค่ะคนที่เกิดระหว่าง
ค่ะ
สิบสาม กุมภาถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ
ค่ะ
คนกุมเนี่ยดาวพุธเป็นดาวแห่งการเจรจาเป็นดาวแห่งการสื่อสารเป็นดาวเอกสารเข้ามาอยู่ในกระดุมพระการเงินอ่าใครที่ทำงานที่ใช้คำพูดเตรียมเทได้เลยเพราะว่าได้ยอดได้เป้าเซลล์ เอ อี พี อาร์ คุณจะได้มากกว่าที่คุณคิดเอาไว้อีกด้วยค่ะและใครที่ทำธุรกิจค้าขายออนไลน์ขายของออนไลน์ตามช่องทางต่างๆหยิบจับให้ถูกนะคะมีโอกาสเป็นเศรษฐีป้ายแดงเลยทีเดียวค่ะดาวความรักดาวคู่ครองอย่างดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาทับลัคนาเกิดตัวเองแบบนี้คนคุยเก่งคนคุยไม่ขาดเลยค่ะและจะบอกว่าใครที่ทำเอกสารอะไรอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นยื่นเอกสารสมัครงานวีซ่ากู้บ้านกู้รถผ่านหมดสำเร็จรุร่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
และนั่นคือสี่ราศีนะคะ ที่คุณมีเสน่ห์เหลือหลายเหลือเกิน ดีใจด้วยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเมษ
เมถุน กันและกุม
น่าดีใจด้วยนะจ๊ะขอบคุณนะคะอาจารย์แก้ม
Happy Life กับคุณรี
ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย น้ำมันพืชเกสร ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง หัวกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ช่วงครัวคุณหรีดวันนี้เมนูยอดนิยมข้าวมันไก่ฉีกนะจ๊ะ นี่เลยไก่ ดีนะคะขิง มาหั่นแว่นก่อนเอาขิงใช้มีดของเพนกวินรุ่นคิงสตัน เจ็ดนิ้วแหลมนะจ๊ะหั่นขิงไปเลยแบบนี้เลยเอาคุณหรีดเปลือกไม่ปอกเหรอไม่ต้องปอกเปลือกเลยไปแบบนี้เลยนะคะขิงไป แล้วต้องเป็นขิงแก่ด้วยขิงอ่อนไม่เอานะจ๊ะหอมหอมไปเลยเวลาทานนะท้องเทิงเราก็ไม่อืดด้วยโอ้โหคุณหรีดใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอเยอะเลยเพราะมันหอมจริงจัง นี่ นี่หรีดตั้งหม้อไว้เรียบร้อยแล้วมาเทนี่เลยเพื่อจะได้ให้แฟนๆรายการเห็นกันอย่างชัดเจนนะจ๊ะ เปิดไฟ เอาขิงลงมา เสร็จปั๊บต้นหอมหั่นเลยใช้เพนกวินรุ่นคิงสตันกรรมวิธีชุบแข็งติดลบร้อยองศา ice harden จึงทำให้มีมีดของเรามีความแข็งคมยาวนานเอาต้นหอมมาลงเสร็จปั๊บไก่ตุ้มลงตุ้มไปเลยแล้วก็เติมเหล้าจีนลงไปให้หอมยิ่งขึ้นจบแล้วแค่นี้เองคอยไก่สุกนะจ๊ะ นี่ไก่เนี่ยนะคะ ไม่สุกไม่ได้นะจ๊ะต้องสุกนี่ไก่ต้องสุกจริงเหยาะด้วยน้ำมันรำข้าวเกสรนะจ๊ะ ไก่เราจะนุ่มและวาว เมื่อเราเหยาะน้ำมันลงไปแล้วก็ต้องเป็นน้ำมันหอยลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะตามด้วยเกลือสีสอเกลือทะเล ง่วนสุนตรามือที่หนึ่งนี่เพราะเราจะต้องเพิ่มรสชาติด้วยสามอย่างนะคะเกลือทะเล ง่วนสุนตรามือที่หนึ่งบิดลงไปเลยและตามด้วยอะไรคะซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยนะจ๊ะ ที่เราต้มอยู่นี่เราต้องการให้หนังยังตึงๆนี่เหมือนสาวสิบเจ็ด ปึงปึงปึง ต้นหอมไม่เอา ลงไปนอกนอกนอกเย็นทันที ตึง ออกมาแบบนี้เลยและเนื้อของเราเนี่ยเมื่อกี้มันนุ่มแล้วเอานี่ออกเลยนะคะขิงเอ่ยต้นหอมเอ่ยน้ำของเราหอมทั้งขิง หอมทั้งต้นหอม นำขึ้นเลย นี่ต้องการสุกเท่านี้แหละ จบแล้วปึ๊บ ไก่เราก็จะหนังตึงเลยสวยงาม เราก็ฉีกไก่เลย ข้าวมันไก่ฉีกทานกันแบบง่ายๆนี่นะไม่ต้องไปสับเลยเห็นไหม ข้าวมันไก่ฉีกของเรา น่าทานมากหนังเอาไหมหนังก็เอาเพราะหนังนี่นี่ดูตึงมากเลยเห็นไหมมาเลยตักใส่หม้อเอาน้ำนี้ไปหุงข้าวเท ลงไปเลย นี่เลยข้าวหอมมะลิลงไป น้ำซุปที่เราเหลือนี้ ส่วนนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะเป็นตัวเชื้อในการไปหุงข้าวนั่นเองผัดด้วยน้ำมันรำข้าวตราเกสรเพราะจะช่วยเสริมกลิ่นอาหารให้หอมมากยิ่งขึ้นน่ารับประทานการันตีด้วยรสชาติรางวัล Superior Taste Award สองศูนย์สองสอง นะจ๊ะ หอมหัวใหญ่ลงไปเลย เมื่อหอมหัวใหญ่ลงไปแล้วรอหอมหัวใหญ่สักนิดหนึ่ง ตามด้วยต้นหอม หลังจากนั้นตามด้วยกระเทียม กระเทียมสับนะจ๊ะเอาลงไป ตามด้วยงาขาวนะจ๊ะแล้วสุดท้ายต้องเป็นน้ำมันงาง่วนสุนตรามือที่หนึ่งนี่เลยปึ๊บ น้ำเจ้าส่วนหนึ่งนี้ นี่น้ำส่วนหนึ่ง นี่ปึ๊บ เอาไปไหน เอาไปหุงข้าวค่ะ ใส่ลงไปในนี้อันนี้เป็นหัวเชื้อในการมาหุงข้าวนะจ๊ะ ลงไปในนี้เลยแล้วกด แตง ทำการหุงข้าวเดี๋ยวข้าวมาจะอร่อยเลยค่ะ เอาน้ำนี่น้ำมันที่เราเจียวหอมมีน้ำมันงานะคะนี่แล้วก็มีงาขาวเอามาราดไก่ฉีกของเราว้าวแม่เจ้า นี่เลย อร่อยเลยรับประกัน แบบนี้เลยค่ะ เราก็ตักข้าวขึ้นนี่ กด จะใส่พิมพ์เป็นรูปหัวใจจะใส่พิมพ์เป็นรูปอะไรก็ได้ปึ้งออกมานี่สุดยอดมากเลยมากับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานเสร็จ ซึ่ง เราเน้นนะคะข้าวน้อยไก่เยอะ ทานแบบเจ้าสัวเลยทางจานมาแบบนี้เลยข้าวมันไก่ฉีก
Happy Life
ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุขสนับสนุนโดย เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่
ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขคุณผู้ชมคะ ในเดือนมีนาคมของทุกๆปี จะมีหนึ่งวันนะคะที่เป็นวันสำคัญมากๆทางด้านสิ่งแวดล้อมระดับโลก และจัดให้มีกิจกรรมที่เขาเรียกว่า Earth Hour หรือวันปิดไฟเพื่อโลก ในวันเสาร์สุดท้ายของเดือนมีนาคมของทุกๆปี อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเวลาตามเวลาท้องถิ่นของแต่ละประเทศ ซึ่งกิจกรรม Earth Hour นี้เริ่มต้นขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ประเทศออสเตรเลีย ปัจจุบันมีมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ในทุกๆปี โดยแรกเริ่มเป้าหมายของกิจกรรมนี้ตั้งแต่แรกตั้งไว้เพียง หกหมื่น ชั่วโมง ที่จะมอบให้กับโลกของเรา แต่ผลตอบรับมันกลับกลายท่วมท้นทำทะลุเกินเป้าไปถึงกว่า สี่แสนหนึ่งหมื่น ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ โดยจุดประสงค์เพื่อให้ทุกคนทั่วโลกให้ตระหนักถึงภาวะโลกร้อน โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในปัจจุบัน ที่พบว่าอุณหภูมิของโลกของเราเออมันสูงขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์อย่างการผลิตพลังงานไฟฟ้าและพลังงานความร้อน โดยการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล ก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั่วโลกในปริมาณที่มาก การตัดไม้ทำลายป่า ก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นอย่างมาก เพราะเจ้าต้นไม้ที่ถูกตัดไปเนี่ยจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันดูดซับเอาไว้ออกมา การคมนาคมขนส่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากยานพาหนะบนท้องถนนค่ะ การใช้พลังงานในอาคารบ้านเรือน ทั้งในการทำความร้อนและความเย็น เพิ่มขึ้นจากจำนวนประชากรที่มากขึ้น อีกทั้งยังมีส่วนในการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายการผลิตและอุตสาหกรรม ส่วนใหญ่นั้นมาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล เพื่อให้ได้พลังงานสำหรับการผลิต เมื่อเรารู้ถึงต้นตอของการเกิดภาวะโลกร้อนแล้ว ส่วนใหญ่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ เรามาดูที่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกันว่ามันร้ายแรงขนาดไหน อุณหภูมิสูงขึ้น ความร้อนที่ทำให้เกิดไฟป่าง่ายขึ้น และลุกลามรวดเร็วกว่าเดิมค่ะ อีกทั้งพายุก็จะรุนแรงขึ้น น้ำท่วมดินถล่ม ภัยแล้งก็จะสาหัสมากขึ้น น้ำทะเลก็จะร้อนและสูงขึ้น ประเทศไทยของเราก็เข้าร่วมกับกิจกรรม Earth Hour นะคะ โดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้เชิญชวนชาวกทมมาร่วมกันปิดไฟเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ซึ่งนับเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ โดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ให้ข้อมูลไว้ว่าการจัดกิจกรรมปิดไฟหนึ่งชั่วโมงทุกปีต่อเนื่องตั้งแต่ปีพศสองห้าห้าหนึ่งถึงสองห้าหกห้าเป็นเวลาสิบสี่ปีนั้นช่วยลดการใช้ไฟฟ้าได้ถึง สองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบแปด เมกะวัตต์ อีกทั้งยังลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้าจุดสี่ศูนย์ ตัน คิดเป็นค่าไฟมูลค่าสูงถึง แปดสิบจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท เห็นไหมคะว่าเพียงแค่การปิดไฟ ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น เป็นเวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมง ก็สามารถช่วยโลกของเราได้แล้วนะคะ แถมยังเป็นการประหยัดเงินในกระเป๋าของท่านอีกด้วยค่ะ ขอนำหกทิป checklist ก่อนก้าวเข้าสู่วัยเกษียณค่ะ หนึ่ง เตรียมใจ เตรียมใจเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อจะได้รับได้ค่ะ สอง เตรียมกาย เรื่องสุขภาพร่างกายของเรา เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ดูแลสุขภาพของตัวเราให้ดีที่สุดค่ะ สาม เตรียมแผนการใช้เวลา การวางแผนการใช้ชีวิต จะทำให้เรามีทิศมีทางที่เดินไปในทางกรอบประตูที่ถูกต้องอย่างมีสติค่ะ เตรียมครอบครัวค่ะ เราต้องเตรียมพื้นที่ของเรา เตรียมใช้ชีวิตในบ้าน บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณให้มีความสุขที่สุดค่ะ ข้อห้า เตรียมเพื่อนๆค่ะ หาเพื่อนที่ดีไว้คอยปรึกษาพึ่งพากันและกันค่ะ ข้อหก เตรียมแผนการใช้สตังค์ค่ะ ที่เหลืออยู่เนี่ยต้องใช้ชีวิตให้อย่างมีความสุข ตังค์ต้องมีไหม ตังค์ต้องมี เก็บไว้ แล้วเรามาพบกับ Happy Life กับคุณหรีดได้ใหม่ เสาร์หน้าเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus วันนี้ขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อน และสวัสดีนะคะ
Happy Life สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไป โอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้ เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี